ตอนนี้กำลังจะ
มาเอาโทรศัพท์มาคืน
พาลูกเสือ
พาลูกเสือมา
ใส่กระเป๋าไว้เลย ตอนนี้กำลังพานักกีฬา ครอบครัว ปีนเขาลงนะฮะปีนลงเขา นี่นะครับ ป้ายลูกเสือ <laughs> ระวังนะครับ ชันมาก <laughs> ข้างหน้าจะมีเด็กอยู่3 คน
เดี๋ยว
เคยไปเข้าค่ายลูกเสือแบบนี้ไหมพี
ลงนะครับเนี่ยปีนลง ไม่ใช่ปีนขึ้น ว่าเมื่อกี้เดินขึ้นลาดยางมา ทีนี้ก็ ลงเขาแล้ว ยาวฮะ เนี่ย ที่ของลูกเสือเนตรนารี เขามาเข้าค่ายพักแรมนะครับ ที่เขาฉลากศรีราชา นะครับ วันนี้ก็เลยมาฉลองนะฮะประยุทธ์ยุบสภานะเลยฉลอง ขึ้นเขาลงเขานี่เลยเอา
ลงยังไงเนี่ย
ยังไงพิมโอเคไหม
นี้เขาเรียกเทลซี
ยกมือดิโอเค ฮ่าฮ่าฮ่า เยอะ
อันนี้ลงยังไงวะ
ฮะ
อันนี้ลงยังไง
นักกีฬามันอยู่แต่แคมป์ ไม่เคยออกป่าเงี้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย โอเคแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไล่ใหม่นะ ฮ่าฮ่า อีกยาวฮะ ดูเขาก่อน โอเค เดี๋ยวมีทริปอีกรอบนะฮะ